ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน
เจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังธรรมะวัดป่าหนองไฮวันนี้ วันที่ 26 ตุลาคม 2567 เป็นวันรวมกฐินวัดป่าหนองไฮ ดังที่ได้ชี้แจงไว้ในเพจของวัดป่าหนองไฮนั่นแหละ ญาติโยมสาธุชนหลายๆคนก็ได้ ตั้งจิตตั้งใจแล้วก็บำเพ็ญเอา บำเพ็ญบุญตัวเองนะบำเพ็ญบุญตัวเองมากน้อยอะไรมันก็เป็นบุญของเราเอง คนทำเนี่ยจะเป็นคนได้ คนไม่ทำมันก็ไม่ได้มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ทำจะบอกว่าตัวเองได้ตัวเองได้มันก็คงจะไม่ถูก มันคงถูกอยู่ที่คนทำเท่านั้น อย่างทำบาปอย่างนี้เนี่ยคนทำบาปเนี่ยมันได้อะไรจากการทำบาปมันก็ได้บาปนั่นเอง คนทำบุญมันได้อะไรจากการทำบุญก็ได้บุญนั่นแหละเราก็จะรู้กันอยู่เนาะ รู้กันอยู่ว่า ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วมันจะเป็นอย่างนั้น นี่การทำบุญกฐินในช่วงของการเข้าพรรษาอาตมาภาพก็ได้ไปเยี่ยมวัดต่างๆหลายวัดนะ หลายวัดมาแล้วที่ออกไปเยี่ยมวัดนั้นบ้างวัดนี้บ้าง ไปเห็นอะไรจากการไป ร่วมบุญกฐินนะบุญกฐิน ไปเห็นอะไรก็เห็นความสามัคคีนั่นแหละ ความสามัคคีระหว่างหมู่ญาติ อย่างเมื่อคืนนี้ไปสถานที่แห่งหนึ่ง แสดงธรรมกันแรกนะไปเห็นความสามัคคีของหมู่ญาติ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นความสามัคคีของหมู่ญาติ เพราะว่า เขามีโต๊ะวางกองกฐิน สองข้างศาลารวมแล้วประมาณสัก30กว่า 30กว่าก็จะมีเจ้าภาพ ที่เป็นประธานเจ้าภาพที่เป็นประธานคนแรกแล้วก็คนต่อๆไปต่อๆไป มองดูแล้วมันจะมีภาพถ่ายของคนที่ล่วงลับละโลกนี้ไปเป็นพ่อเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย เห็นอย่างนั้น ที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นก็เพราะว่าคนนั้นแหละเข้าใจ คนเข้าใจคนมีความ เข้าใจในเรื่องของการจะบำเพ็ญบุญ ก็เป็นบุญของพวกเขาเองนั่นแหละแต่เขาระลึกนึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ถ้าจะไม่สามัคคีกันถ้าไม่สามัคคีกันก็คงทำไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกถ้าไม่สามัคคีกัน อย่างน้อยตระกูลตระกูลหนึ่ง ตระกูลตระกูลหนึ่งเนี่ย ก็รวมกันได้ รวมกันทั้งพี่ทั้งน้อง ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งหลานนั่นแหละรวมกันแล้วก็ ทำบุญอุทิศไปให้ ในฐานะว่าปีหนึ่งเราก็ทำครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งเราทำครั้งหนึ่งวัดหนึ่งนะแต่ ญาติโยมนะทำได้ทุกวัดนั่นแหละตลอดปีเลยนะไม่ใช่ตลอดเดือนตลอดปีทำบุญนะ แต่พระนี่งานกฐินนี่เป็นบุญกฐินนี่มัน รับได้ชั่วเดือนเดียววัดหนึ่งก็ครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ยไม่ได้มากมายอะไร แต่เห็นประโยชน์อย่างนั้นเห็นประโยชน์ได้ความสามัคคี สามัคคีระหว่างหมู่ญาติสามัคคีระหว่างหมู่ญาติ สามัคคีหนึ่งก็คือสามัคคีพระ พระก็จะมาร่วมงาน ในเวลาที่มีงานบุญเกิดขึ้นอย่างที่วัดป่าหนองไฮของเรานี่แหละ เครือข่ายลูกศิษย์ลูกหาก็จะมาช่วยงาน ที่ออกกันไปอยู่วัดต่างๆ พอถึงงาน กฐินงานพระป่าก็มาช่วย งานมาช่วยกิจการ เรียกว่าสามัคคีและก็รู้จักขวนขวาย ในกิจธุระที่ชอบ ญาติโยมสาธุชนเราเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันถ้ารู้สึกได้ซึ่งคุณงามความดีและรู้สึกได้ซึ่งความกตัญญูกตเวทีมันก็จะทำเหมือนอย่างที่ไปเห็นมานั่นแหละ ไปเห็นมามันมีหลายครอบครัวนะ ในหมู่บ้านนั่นแหละสังเกตดูเป็นคนในหมู่บ้าน หลายครอบครัวที่ทำบุญอุทิศให้ ปู่ย่าตายายพ่อแม่ทำเป็นกองกฐินขึ้นมา กองกฐินขึ้นมาได้ก็ดูแล้วก็ มันสามารถที่จะทำได้ ทำไมมันจึงสามารถที่จะทำได้เพราะมันไม่มากอะไรมันหลายคนช่วยกัน มันไม่มากอะไรมันหลายคนช่วยกัน นี่แหละมันได้ความสามัคคีระหว่างหมู่ญาติและมันก็สวงทำไม่ให้พลาดจาก คุณงามความดี ไม่ให้พลาดจากคุณงามความดี พอมีบุญเกิดขึ้นอย่างนี้ความดีของหลายๆคนมันจะปรากฏขึ้นมา มันจะปรากฏขึ้นมาความดีเนี่ย ปรากฏอะไร หนึ่งละดีกาย กายมันก็ดีสองวาจาก็ดีสามใจมันก็ดี ปรากฏขึ้นมาปรากฏขึ้น จากช่วงที่เราบำเพ็ญบุญนะ สังเกตดูเหมือนกันนี่แหละสังเกตดูญาติโยมที่มาช่วยงาน หรือหลายท่านหลายคนเขาก็จะมีความดีเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างไร มีการช่วยเหลือ มีการช่วยเหลือมีการขนขวายขนขวายมันเป็นอะไรขนขวายมันก็เป็นบุญบุญเกิดขึ้นจากการช่วยขนขวายในกิจธุระที่ชอบ อย่างไปบิณฑบาตเมื่อวานนี้ ไปบิณฑบาตเมื่อเช้านี้ก็ได้น้ำมาหลายแพ็ค วันวานนี่ก็เหมือนกันโยมมาถวายน้ำไว้เป็นร้อยแพ็คนน ถวายไว้อย่างนั้นนะมันความดีของโยมนะความดีของโยมมันปรากฏขึ้น รู้จักบำเพ็ญบุญรู้จักขนขวายในกิจธุระที่ชอบ และมันก็เป็นทรัพย์ด้วย มันเป็นทรัพย์ ทรัพย์ที่ว่านี่มันคือทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในถ้าเราทำลงไปแล้วมันจะเป็นทรัพย์ภายในของเรา อย่างน้อยเราก็มีความเชื่อ เชื่อว่าอะไรเชื่อว่าทำดีได้ดีนั่นแหละ คนที่เชื่ออย่างนี้ก็มีอยู่ เป็นส่วนมากแหละ ที่ไม่เชื่ออย่างนี้ก็มีอยู่เหมือนกันแหละแต่ที่เชื่ออย่างนี้จะเป็นส่วนมาก เชื่อว่าทำดีได้ดีนั่นแหละบ้านเมืองของเรามันจึงอยู่มาได้ ประเทศชาติบ้านเมืองศาสนาจึงอยู่มาได้ จนถึงปัจจุบันนี้ ก็เลยเหตุที่ว่าทำดีได้ดีนั่นแหละ ทำดีได้ดีก็คือมาจากความเชื่อ เชื่อในที่นี้ก็คือเชื่อพระพุทธเจ้านะเชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่ง เชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่งเราจะทำบุญนี่นะ เราจะทำบุญในวันนี้เราก็จะมีการฟังเทศน์ด้วย มีการฟังเทศน์และก็มีการ ให้ทานด้วย มันก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีที่งามเนาะ เป็นเรื่องที่ดีที่งามเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่มาแสดงให้พวกเราฟังท่านก็จะมาบอกทรัพย์ให้แก่พวกเรานี่แหละมาบอกทรัพย์คือทรัพย์ข้อที่หนึ่งก็บอกว่าศรัทธาประกอบไปด้วยศรัทธา ก็คือถ้าใครมีความเชื่อคนนั้นจะเป็นคนมีทรัพย์นะ มีความเชื่อเชื่ออะไรเชื่อกรรมและผลของกรรม อย่างยิ่งนะมันเป็นทรัพย์ภายในมันติดตัวเราไป ถ้าเชื่อกรรมแล้วมันก็จะไม่ไปทำบาป ไม่ไปทำบาปไม่ไปทำเวรไม่ไปทำภัยเพราะอะไรเพราะมันเชื่อกรรมเชื่อการกระทำเป็นหลัก เมื่อเชื่อการกระทำเป็นหลักในบุญกุศลของเรานี่แหละ ในบุญกุศลของเราทำแต่ละครั้งแต่ละทีแต่มาภาพก็จะพูดอยู่บ่อยๆว่า อย่าเอา บุญอย่าเอาบุญ ไปปรารภบาป บอกว่าจะทำบุญบอกว่าจะทำดีแต่ไปปรารภบาป อันนี้เกิดขึ้นหลายครั้งหลายทีหลายที่หลายหนมาแล้วล่ะ บอกว่าจะพากันบำเพ็ญบุญพากันบำเพ็ญบุญ แต่ก็ไปปรารภบาป ไปปรารภบาปอย่างไร บางที่บางแห่งมันก็มีการฆ่าสัตว์ บางที่บางแห่งก็มีการกินเหล้า มีการกินเหล้า มีการฆ่าสัตว์ ในงานบุญนั่นแหละ ในงานบุญ อย่าง เมื่อมีงานบุญเกิดขึ้นแล้วมันก็มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นก็คือเอาบุญไปปรารภบาป ปรารภบุญแต่ไปทำบาปเนี่ย แต่ถ้าผู้ใดมีทรัพย์ภายใน มีทรัพย์ภายในที่ว่ามีศรัทธา ถ้ามีศรัทธาแล้วมันมีความเชื่อว่าทำดีได้ดีมันก็จะงดจากบาปเหล่านั้น งดจากบาปทางกาย งดจากบาปทางวาจา มันก็เป็นศีลขึ้นมา นั่นแหละ ถ้าใครมีศีลคนนั้นก็มีทรัพย์เหมือนกัน มีศีลมีทรัพย์ มีศีลมีทรัพย์อย่างไร ในบทสรุปของศีลห้านะ ในบทสรุปของศีลห้า สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย ท่านสรุปไว้ ท่านสรุปไว้ สรุปศีล ศีลนำมาซึ่งความสุข ศีลนำมาซึ่งโภคะ ศีลเป็นปากทางแห่งพระนิพพาน มีศีลมีโภคะ เห็นได้ง่ายๆนะ เห็นได้ง่ายๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคน ทุกคนในโลกนี้แหละ มันไม่ใช่คนอยู่เฉยๆ ส่วนมากก็จะเป็นคนทำงาน เป็นคนทำงาน เป็นคนทำมาหากิน แต่ถ้าทำมาหากินอยู่ แต่ใช้ไม่เป็นแหละทีนี้ใช้ไม่เป็นก็คือใช้ไปในทางผิดศีล ใช้ไปในทางผิดศีล มันก็เลยทำให้ ไม่รวย พูดง่ายๆ ถ้ามีศีลมันจะรวยหรือไม่ ถ้าไม่รวยมันก็ยังมีความสุขอยู่นะ ถ้ามีศีล ถ้าไม่รวยมันก็ยังมีความสุขอยู่ ตราบใดที่เรายังทำงานอยู่ เรายังประพฤติ เรายังปฏิบัติอยู่ ก็จะเป็นอย่างนั้น นี่แหละ ข้อที่สอง ก็เลยบอกว่า มีศีล มีศีลก็คือ ประกอบไปด้วยศีลนี่แหละ ประกอบไปด้วยการรักษากาย รักษาวาจา ถ้ามันรู้จักบาป รู้จักบุญเนี่ย มันก็จะละเองมัน มันจะละเองมัน ถ้ามีความละอาย ละอายในการที่จะทำบาปในที่ลับในที่แจ้ง ที่ลับที่แจ้ง มันก็จะรู้อยู่ในตัวของเรานั่นแหละว่ามันเป็นบาปหรือมันเป็นบุญอย่างไร ถ้ารู้ว่ามันเป็นบาป เราก็จะละนะ ถ้าคนมีความละอาย ถ้ารู้ว่ามันเป็นบุญ เราก็จะเจริญ เนี่ย อย่างวันนี้แหละ เราเจริญบุญกันนะ เป็นวันรวมนะ เป็นวันรวมนี้เราเจริญบุญกัน นั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า หิริ ความละอายแก่ใจ ความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัว หิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวละอายอะไรละอายในการที่จะทำบาป เกรงกลัวอะไรเกรงกลัวบาปนะที่คนมันทำบาปได้ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะมันไม่มีความละอาย ฆ่าพ่อก็ได้ฆ่าแม่ก็ได้ ฆ่าพระก็ได้ ฉ้อฉลฉ้อโกง ฉ้อฉลฉ้อโกง เอาทรัพย์ของบุคคลอื่นอย่างนี้นะ หรือบางครั้งบางทีก็ ผิดลูก ผิดเมียคนอื่นอย่างนี้นะ หรือบางครั้งบางทีก็หลอกลวงต้มตุ๋นพูดไม่จริงหรือบางครั้งบางที ก็ทุกข้อที่ว่ามาคือศีลห้าประการนั่นแหละมันผิดหมดเพราะอะไรเพราะมันไม่มีความละอาย ไม่มีความละอายในการที่จะทำบาปไม่เป็นความเกรงกลัวต่อบาป บาปมันมีจริงหรือไม่เนี่ยมันก็ยังไม่รู้เลยบางคนนะ ยังไม่รู้เลยว่าบาปมีจริงหรือไม่ บุญมีจริงหรือไม่ แต่รู้ว่าบุญมีจริงมันก็จะทำบุญ รู้ว่าบาปมีจริงมันก็จะละบาปเพราะว่าบาปมันเป็นชื่อของความทุกข์เป็นชื่อของความเดือดร้อน บุญมันเป็นชื่อของความสุข เป็นชื่อของ ความไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ถ้ามีหิริมีโอตตัปปะก็เป็นทรัพย์นะทรัพย์อย่างละข้อละข้อเลยนะ <coughs> ทีนี้มันก็จะมีข้อต่อไปอีกก็คือพาหุสัจจะ พาหุสัจจะนี่ก็คือการได้ยินได้ฟังนะ การได้ยินได้ฟังหรือว่าสดับรับฟังมากศึกษามาก อย่างทุกวันนี้เราได้ยินได้ฟังกันไหมก็ได้ยินได้ฟังพอสมควร ได้ยินแล้วจะเอานำไปแก้ไขตัวเองไหม ถ้านำไปแก้ไขตัวเองก็เป็นประโยชน์ ก็เป็นประโยชน์แต่ถ้าไม่นำไปแก้ไขตัวเอง นอกจากจะไม่เป็นประโยชน์แล้วบางทีก็อาจจะทำโทษให้แก่ตัวเองก็ได้ นั่นการศึกษาเล่าเรียน อาตมาภาพเนี่ยเคยบอกญาติโยมผู้ใดมีลูกมีหลาน ให้ทำอย่างนี้ให้เขาเรียนให้เขาศึกษา ศึกษาเล่าเรียนไปแล้วทีนี้ก็พอได้อายุให้มาบวชเสียก่อน บวชแล้วก็ศึกษาปฏิบัติธรรมไป ศึกษาปฏิบัติธรรมไป หลังจากศึกษาลาเพศไปก็นำข้อวัดข้อปฏิบัติที่ตนศึกษาแล้วนั้นไปดำรงชีวิตอย่างนี้แหละการศึกษามันก็เลยเป็นทรัพย์ของเรา ข้อหนึ่ง การได้ยินได้ฟังมาก ศึกษามามากอย่างนี้ มันก็เป็น ทรัพย์ของเราข้อหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้การบริจาคอย่างพวกเราทั้งหลายนี่แหละรู้จักบริจาคกันนะ ทานกับบริจาคเนี่ยมันต่างกันอยู่นะทานกับบริจาค ทานนี่แหละอาจจะเป็นวัตถุ ส่วนมากก็จะเป็นอาหาร เรียกว่าภัตตาหารอย่างถวายทาน ในช่วงเช้านี่ก็ถวายภัตตาหาร ในภัตตาหารแต่บริจาคทานมันจะเป็นของใหญ่กว่านั้นอีก เป็นของใหญ่กว่านั้นอย่างบริจาคน้ำท่วมอย่างนี้บริจาครถยนต์ ให้แก่วัดอย่างนี้นะบริจาคที่ดินบริจาคค่าไฟฟ้า บริจาคค่าอาหารอย่างนี้นะมันจะเป็นลักษณะของปริจาคะ ธรรมของพระราชามันจะมีอยู่10ประการนะ ธรรมของพระราชาอันนี้ไม่ใช่อาตมาภาพพูดนะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ มี10ประการ10ประการขึ้นต้นก็ทานะสีลังปริจาคังเนี่ย3ข้อนี่มันจะมีการให้อยู่ 2-3 ข้อเลยนะ ข้อแรกก็คือมีการให้ทาน ข้อที่2มีการรักษาในการรักษา มันก็เป็นการให้เหมือนกันรักษากายวาจาก็เป็นการให้อภัย ปริจาคังปริจาคะเนี่ย คือการบริจาคเราก็จะเห็น เคยเห็น พระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินโดยเฉพาะพระเจ้าแผ่นดินของประเทศไทยนี่แหละ ที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะ เห็นท่านบำเพ็ญเห็นท่านบำเพ็ญเห็นท่านบริจาค บริจาคสิ่งนั้นบริจาคสิ่งของของพระราชทานน้ำท่วมอย่างนี้ก็จะเห็น ไฟไหม้อย่างนี้ก็จะเห็นดินถล่มอย่างนี้ก็จะเห็นนั่นแหละเรียกว่าบริจาคนะบริจาคะ เมื่อมีการบริจาคแล้วก็มีการให้อยู่อย่างนั้นแล้วก็ให้มีปัญญาด้วย ข้อสุดท้ายนะก็คือข้อที่เรียกว่าปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญา ถึงพร้อมด้วยปัญญาถ้าไม่มีปัญญาก็อย่างว่านั่นแหละมันจะทำอะไรอะไรมันก็มีแต่ความหลงทั้งนั้นแหละ แม้แต่ทำบุญมันก็ยังมีความหลง มีความหลงอย่างทุกวันนี้แหละ มีทุกวันนี้มันก็มี ลัทธิมากมายคำสอน ก็อ้างว่าตัวเองได้มาจากพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ บางครั้งบางทีไม่ได้ดูตัวเองเลยพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้ตรัส พระองค์ไม่ได้ตรัสไปนอกโลกนะไม่ได้ตรัสไปนอกโลกไม่ได้ตรัส คำสอนลงไปใต้ดินก็ไม่มี ใต้ดินอย่างนี้ก็ไม่ได้สอนขึ้นไปบนฟ้านั่นก็ไม่ได้สอนสอนอะไรสอนอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ทุกท่านทุกคนนี่แหละท่านสอนอยู่ตรงนี้ สอนอยู่ที่ตรงรูปตรงเวทนาตรงสัญญาตรงสังขารตรงวิญญาณนี่ อย่างท่านถามพระปัญจวัคคีย์ว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยงอย่างนี้ ก็อยู่ที่ตัวเราใช่ไหมเมื่อมันอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละแล้วก็ต้องประมวลเข้าไป ประมวลเข้าไปดีๆว่าตัวเรานี่นะมันจะอยู่ในโลกนี้ได้นานสักเท่าไหร่ จะทำบุญไม่ทำบุญมันก็ไม่อยู่นะ แต่ผู้ที่ทำบุญมันจะเป็น ทรัพย์มันจะเป็นทรัพย์ภายในของเราที่ตามเราไปทุกภพทุกชาติ ตามไปยังไงตามไปทุกภพทุกชาตินะก็ดูได้นี่คนที่เกิดขึ้นมา คนที่ทำบุญให้ทานไว้เนี่ย เขาเกิดขึ้นมาเขาก็มีทรัพย์เลยนะ เขาเกิดขึ้นมาเขาก็มีทรัพย์อย่างทุกวันนี้เราก็เห็นอยู่คนที่เกิดขึ้นมาเป็นลูกเศรษฐีมหาเศรษฐีทำไมเขาไปเกิด เป็นลูกเศรษฐีมหาเศรษฐีเราทั้งหลายทำไมไม่ไปเกิดมันจะไปเกิดได้อย่างไรไม่เคยบำเพ็ญมา ไม่เคยให้ทานมาบางทีไปเกิดกับผู้ที่มีโภคะอย่างนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ อย่างนั้นแหละเมื่อมันเป็นอย่างนั้นแหละเราทั้งหลายก็ต้องศึกษา ประพฤติปฏิบัติคิดดูพิจารณาดู รูปร่างกายสังขารของเรานี่ มันได้ทำความดีไว้บ้างหรือไม่ ถ้ามันได้ทำความดีไว้บ้างมีการให้ทานรักษาศีลอย่างว่า หรือภาวนาอยู่อย่างนั้นน่ะมันก็ยังจะดีกว่าไม่ทำอะไรเสียเลย เพราะอะไรเพราะชีวิตร่างกายสังขารของเรานี่มันอยู่ได้ไม่นาน อยู่ได้ไม่นาน เดี๋ยวมันก็จะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ทำดีหรือไม่ทำดีมันก็จะจากโลกนี้ไปอยู่วันยังค่ำ แต่ก่อนที่มันจะจากโลกนี้ไปเนี่ย ทำดีเพื่อลูกทำถูกเพื่อหลานทำดีเพื่อลูกทำถูกเพื่อหลาน ลูกหลานเราเกิดขึ้นมา ต่อภายหลังเขาก็จะรู้จักดี ถ้าลูกหลานสมัยต่อไปนี่นะ ยุคต่อไปนี่ถ้าเราทำกันอยู่เหมือนกับทุกวันที่ทำกันอยู่นี่เขาจะไม่รู้ว่าอันไหนคือบุญอันไหนคือบาปนะ เพราะอะไรเพราะเราเอาไปใส่กันไว้หมดแล้วนั่นแหละ ความเป็นผู้มีปัญญารู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์เนี่ยมันก็เลยสำคัญ สำคัญนะสำคัญต่อการดำรงชีวิต ของเรานี่ก็ต้องใช้ปัญญามากๆถ้าปัญญามันน้อยมันก็ดำรงชีวิตไม่รอดไม่ปลอดไม่ภัย อยู่ได้ไม่รอดปลอดภัยปัญญามันน้อยแต่ปัญญามันมากอะทีนี้ ถ้าปัญญามันมากมันก็ชำแรกกิเลสออกได้ รู้จักปล่อยรู้จักวาง รู้จักว่าง รู้จักปล่อยวางรู้จักความว่าง ทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้ามองไปแล้วมันไม่มีอะไรนะ เหมือนกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมาวันก่อนท่านเทศให้เราฟังมันเป็นของที่มีอยู่จริงๆมันไม่อยู่ตั้งแต่เราไม่เกิดนนนะ มันมีอยู่ตั้งแต่เราไม่เกิดต้นไม้มันก็มีอยู่แผ่นดินมันก็มีอยู่อากาศมันก็มีอยู่ตั้งแต่เราไม่เกิดเราเกิดขึ้นมาเรามาพบมันเที่ยงไม่เที่ยงท่านบอกอย่างนั้นท่านถามอย่างนั้น มันก็ไม่เที่ยงมันก็ตั้งอยู่บนพื้นฐาน แห่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นอยู่อย่างนี้แล้วเราจะว่าของเราได้อย่างไร เราจะว่าของมันเป็นของเราได้อย่างไรแต่ส่วนมากมันก็จะว่าอย่างนั้นนะ มันก็จะบอกว่าเป็นเราอยู่อย่างนั้นแหละเป็นของเราอยู่อย่างนั้นแหละทั้งที่มันไม่ใช่ ถ้าปัญญามันเข้าถึงแล้วมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ อย่างอาตมาภาพจะยกตัวอย่างให้ฟัง ยกตัวอย่างให้ฟังในการปฏิบัติธรรมนี่แหละในการปฏิบัติธรรมครั้งหนึ่งมันไปเห็น เดินจงกรมอยู่มันไปเห็นความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย มันไปเห็นความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเห็นเนี่ยไม่ได้คิดเอานะไม่ได้คิดเอา ตอนคิดนะมันคิดว่าอย่างไรตอนคิดมันคิดว่าการไม่เกิดมันเป็นคำถาม การไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมันไม่มีหรือ คำตอบมันไม่ได้เป็นคำตอบที่เรียกว่าปรุงเอาแต่งเอา คำตอบมันเป็นอาการ อาการที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนะมันปรากฏขึ้น ในการไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมันไม่มีความทุกข์ในนั้น เดินเดินอยู่มันก็เลยหยุดหยุดนิ่งอยู่อย่างนั้น หยุดนิ่งพิจารณาว่าความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมันไม่มีความทุกข์ในนั้น ไม่มีความทุกข์ที่มันทุกข์อยู่ทุกวันนี่ก็เพราะมันเกิด เพราะมันเกิดเกิดแล้วมันก็แก่แก่แล้วมันก็เก็บเก็บมันก็ตายอยู่อย่างนี้แหละ แต่ถ้าไม่เกิดแล้วทีนี้นะอะไรมันจะทุกข์ได้มันมีอะไรจะทุกข์ เกิดอันหนึ่งก็คือเกิดเป็นรูปตัวคน เป็นรูปเกิดอันหนึ่งก็คือเกิดขึ้นจากความคิดนะ อย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่ชาบอกว่าเธอทุกข์เพราะคิดผิดแน่มันเกิดขึ้นเพราะความคิดนะถ้ามันไม่เกิดล่ะทีนี้ถ้ามันไม่เกิดมันก็ไม่มีความทุกข์ในนั้น อันนั้นวันนี้เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวัน ที่26เป็นวันรวมบุญนะ ญาติโยมก็ทยอยกันเข้ามาช่วยงาน หลายท่านหลายคนแล้ว ตอนเย็นแล้วก็จะมีการ นั่งสมาธิทำวัด ฟังเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ฟังเทศน์กันไป บางทีก็จนสว่างแล้วนะ ในเช้าของวันที่ 27 ก็จะมีการทอดผ้า กฐินกันนะเป็นประจำทุกปีเป็นประเพณีของวัดป่าหนองไฮ อย่างที่เคยชี้แจงให้พวกเราทั้งหลาย ได้รับรู้รับทราบทำไมต้องทำบุญทำไมต้องทำบุญทำไมต้องให้ทาน เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะติดตามเราไป มันจะติดตามเราไปเรียกว่าข้ามภพข้ามชาติ ถ้าบางครั้งบางทีเราไม่ได้ทำไว้เราก็อาจจะพลาดจากคุณงามความดีที่จะพึงได้พึงมีพึงเป็น นั่นแหละเมื่อทำลงไปแล้วทีนี้มันจะเป็นทรัพย์ติดตัวเราไป ทรัพย์ข้อแรกก็คือศรัทธามีความเชื่อ เชื่อว่าทำดีได้ดีนั่นถ้าใครเชื่ออย่างนี้คนนั้นจะมีทรัพย์ภายใน เมื่อทำดีได้ดีแล้วก็มารักษากายไม่ทำความชั่วในกายของเราไม่มี ในวาจาของเราไม่มี ไม่มีความชั่วทางกายไม่มีความชั่วทางวาจาก็เป็นศีลของเรา เมื่อเป็นศีลนะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเกิดขึ้นได้เพราะมันมีทรัพย์ข้อที่ว่ามีความละอาย ทั้งในที่ลับทั้งในที่แจ้ง รู้ว่ามันเป็นบาปเขาก็จะไม่ทำ รู้ว่าทำไปแล้วมันจะเดือดร้อนก็ไม่ทำนั่นแหละมันมีหิริมีโอตตัปปะหิริความละอายแก่ใจ โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปมีการได้ยินมีการได้ฟัง อย่างวันที่จะถึงตอนเย็นนี้แหละแล้วก็จะได้ฟังธรรม เมื่อการได้ฟังธรรม ได้สดับรับฟังมากศึกษามากหรือว่า ได้คิดได้พิจารณานั่นแหละเมื่อได้ฟังบ่อยๆมันก็เข้าใจบ่อยๆเหมือนกัน เข้าใจเข้าไปเข้าใจเข้าไปก็จะรู้จักการให้ การให้หนึ่งก็คือการให้ทาน ให้อีกอันหนึ่งก็คือการบริจาค อย่างหลายๆคนเนี่ยเคยบริจาคเข้ามาแล้วนะ อย่างบริจาคที่ดินเนี่ยเราก็เคยได้รับมาแล้ว บริจาคที่ดิน บริจาครถอย่างนี้ก็เคยได้รับมาแล้วนะรถหรูเลยนะ โยมเอามาบริจาคหรูขนาดไหนหรูก็คือทะลุนั่นแหละ ทะลุ ทุกวันนี้ไปไม่ได้เลยรถคันนั้นเพราะอะไรเพราะมันเก่าคำคล้าแล้วจึงเอามาให้ แต่ก็คือการบริจาคเหมือนกัน บริจาคะ สุดท้ายก็คือปัญญานะปัญญาเนี่ยให้มีทุกคน ให้มีทุกคนเนี่ยเป็นคนไม่มีปัญญานะคนไม่มีปัญญามีแต่ทุกข์แต่โทษแต่เวรแต่ภัยจริงๆนะ ใครพูดอะไรมามันก็คิดเอาตั้งแต่ความเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นเวรเป็นภัยแต่ใครได้ยินคนนั้นพูดได้ยินคนนี้พูดแต่คนมีปัญญามันไม่มีทุกข์มีโทษมีเวรมีภัยนะ ลองพิจารณาดูดีๆฉะนั้นวันนี้พูดมาสมควรเจเวลา อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะหลังจาก รับพรพระสงฆ์ท่านฉันบิณฑบาตเสร็จแล้วก็เตรียมงาน ทำเป็นเจ้าภาพที่ดี ให้เป็นเจ้าภาพที่ดี ให้มีความสามัคคีกัน ให้มีความเพิ่มความดีให้แก่ตนเองแค่นั้น ขอความสุขสวัสดีเป็นผู้มีศีลมีธรรม จงบังเกิดขึ้นในจิตในใจของญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ